ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อจากที่ไหนยังไงหมอทราบไม่ทราบสาเหตุ กระแสเลือดก็ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไปลงไปลงที่ตับ ก็เลยเป็นฝีที่ตับ ก็เลยต้องผ่า ตอนนี้ก็ยังต้องให้ยาอยู่ครับ ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ หลังผ่าตัดแล้วสภาพไม่ไม่ดีเลยครับ เจ็บเหมือนคนมาแทง <laughs> ตลอดเวลาเลยครับ ก็ต้องขอมอร์ฟีน อาการป่วยคือว่า ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อจากที่ไหนยังไงหมอทราบไม่ทราบสาเหตุ แล้วเปิดว่ากระแสเลือดก็ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไปลงไปลงที่ตับ ก็เลยเป็นฝีที่ตับ ก็เลยต้องผ่า เป็นผ่าตัดเล็กเจาะเดรนเอาหนองออก เอาหนองออกเสร็จเรียบร้อยก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ ให้ยาฆ่าเชื้อว่าสอดคล้องกับที่ว่า สมมุติว่าให้ยาฆ่าเชื้อตัวนี้มันส่งผลต่อฝีไหม ถ้าส่งผลต่อฝีก็นอนโรงพยาบาลน้อยหน่อย แต่เผื่อว่าส่งผลต่อฝีก็นอนประมาณ เจ็ดแปด วัน เก้า วันครับ
อืมอาการ
อ๋อที่เข้าไปก็คือที่บ๊วย
ใช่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 
เข้าโรงพยาบาลเป็นหนึ่งอาทิตย์
ก็คือเข้าโรงพยาบาลเองเพราะว่า อาการคือว่าวัน ประมาณ สี่ห้า วันมันไม่มีไม่เจ็บคอ ตรวจ เอ ที เค แล้วไม่ได้เป็นโควิด ไม่มีน้ำมูก พออาการแบบนี้ก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันพอ ตอนเย็นก็หนาวหนาวร้อนๆ ตอนเช้าก็เหงื่อออกก็ทำงานได้ตามปกติเดินเหินได้ แต่ผมก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนเย็นเอาอีกแล้วหนาวหนาวหนาวร้อนๆ มันไม่มีที่ลงไงไม่รู้ว่ามันไปลงที่ไหน เพราะฉะนั้นพอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลก็คือค่าเม็ดเลือดขาวสูง ก็แสดงว่าร่างกายมันต่อสู้ตัวเองอยู่ ก็โชคดีที่รู้ว่าเป็นที่ตับ เอ็ก อัลตราซาวด์เป็นที่ตับก็เลย พอเดรนน้ำเหลืองออกปุ๊บ ก็ถือว่ายาตอบสนอง ตอนนี้ก็ยังต้องให้ยาอยู่ครับ ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่
ก่อนหน้านี้สุขภาพเรามันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคะว่าเรา
ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราการที่มองบางคนบอกว่าคนที่เป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือดบางคนมารู้ตัวที ตายไปแล้ว ตุยก็มีอย่างเงี้ยนึกออกไหมซึ่งโชคดีที่เรารู้ว่าเออเรามันเสียดเสียดตรงข้างในท้องเราเลยบอกได้ว่ามันเสียดตรงนี้คุณหมอก็เลยอ่างั้นไปเอ็กซเรย์
อาการเจ็บที่ท้องมันหนักรุนแรงแค่ไหน
มันคือมันเหมือนคนป่วยครับก็คือว่ามันเป็นไข้ มันเป็นไข้สี่สิบอย่างเงี้ยมันก็หนาวหนาวร้อนร้อนแล้วมันก็รู้สึกมันเสียหายใจแล้วมันไม่สุดมันเสียดเสียดที่ที่ข้างในในท้องเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นตรงนี้นะเราก็จำได้ก็บอกคุณหมอ
หลังผ่าตัดแล้วมีการเฝ้าระวังอาการยังไงบ้าง
หลังผ่าตัดแล้วสภาพไม่ไม่ดีเลยครับก็คือก็คือว่า เจ็บเหมือนคนมาแทง <laughs> ตลอดเวลาเลยครับก็ต้องขอมอร์ฟีน
เพื่อระงับความ
ใช่ใช่ใช่เจ็บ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 
แต่ตอนนี้คืออาการ
อาการดีขึ้นตามลำดับเพราะถ้าเกิดว่าพอยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็มันก็ทำงานก็ต้อง ยาฆ่าเชื้อจะดีที่สุดคือให้ตามกระแสเลือดก็ต้องยังคงให้อยู่ก็ต้องรอร่างกาย recover ตัวเองออกมา
คุณหมอมีอะไรที่ต้องห้ามทำอะไรไหม
ห้ามทำเลย โอ้ไม่ได้ถามคุณหมอด้วย ก็คงอยู่ในสามัญสำนึกของคนป่วยที่ดีว่าเออไม่ควรไปโดดโผนกระโดดโลดเต้นออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับต้องรอให้ร่างกายมัน recover ก่อน
ตอนนี้ยังต้องไปโรงพยาบาลยังต้องไปรีเช็ค
ไปโรงพยาบาลทุกวันนะก็วันละชั่วโมงครับก็ประมาณถึงประมาณกลางกลางเดือนนี้ครับ
โอกาสหายขาดครับของโรคนี้
แล้วก็จะ หายขาด ภาวนาให้หายขาดครับโอกาสให้หายขาดก็ภาวนาให้หายขาดครับวันนี้ถือว่านอนโรงพยาบาลนานนานมากครับนานที่สุดในชีวิตเลยครับ
อืม
มันเป็นสัญญาณว่าเราทำงานหนักไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่สงสัยอาจจะเครียดเยอะด้วย ทำงานหนักมีความเครียดก็ว่ากันไปครับไม่รู้สัญญาณคือเราติดเชื้อในกระแสเลือดเราไม่รู้ว่าเรากินของดิบ ซึ่งก็ไม่ได้กินของดิบไปรับเชื้อมาจากไหนเท้ามีแผลหรือเปล่าอาจจะผิวหนังเข้าทางไปเข้าห้องน้ำสาธารณะทางวันหนักอันนี้ไม่รู้เลยครับ
การที่เป็นโรคแบบนี้โดยที่แบบเราไม่รู้สาเหตุเลยเรามีแบบหวั่นๆไหมคะว่าทำไมถึงเป็นอะไรอย่างนี้
การใช้ชีวิตหลังจาก
ว่าจะตุยไหมเหรอ <laughs> ก็คิดว่าถ้าเกิดตุยก็ตุยไปแล้วไม่ต้องตุยตุยก็คือไม่ได้หวั่นครับเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดมานั่งกลัวมันก็กลายเป็น พารานอยไปเปล่า
แต่ว่าใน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 มุมดีพี่บ๊วยบอกเมื่อกี้ว่าอย่างน้อยเราก็รู้ก่อนบางคนไม่รู้มาก่อนว่าติดเชื้อแล้วก็ไม่ทัน
ใช่ใช่ รู้ว่ารู้ว่าเราเสียดตรงนี้เราเลยบอก หมอว่าเราเสียดตรงท้องหมอก็เลยอัลตราซาวด์แล้วก็เจอเลยครับและ ซี ที สแกนก็ยิ่งใช่ใหญ่
การเป็นฝีในตับมันอันตรายยังไงบ้าง
ฝีในตับเนี่ยมันคือมันเกิดขึ้นใหม่คืออย่างที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเลือดก็วิ่งไปทุกที่บางคนไปที่เข่าบางคนไปที่ปอดบางคนไปที่ ไขสันหลังอะไรอย่างเงี้ยครับของผมเนี่ยมันก็ไปลงที่ตับมันก็เกิดใหม่เพราะว่าอาการแบบนี้หมอบอกว่าฝีมันเกิดประมาณสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ เพาะเชื้อได้ พอ พอไปเจอที่ตับ ใหญ่ขนาดประมาณ ห้าจุดเจ็ด เซน ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรก็เหมือนสิวเม็ด ห้าจุดเจ็ด เซน ก็เลย
น้ำหนักลดลงไปกี่โลคะพี่บ๊วย
น้ำหนักลดเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ว่าเสียงอ่ะก็ยังไม่เรารู้สึกว่าเวลาเราพูดเสียงเรายังไม่ มันยังมีความเหมือนมอเตอร์ไซค์จะล้มอ่ะ <laughs> มันยังไม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นที่เราสัมผัสได้เลยว่ามันทำให้ร่างกาย
ไม่มีแรงครับ มันไม่มีแรงเหมือนเดิมมันไม่แบบเราก็ต้องช้าๆเดินช้าๆ เดินช้าๆทำอะไรช้าๆตั้งสติก่อนก็รอให้ร่างกาย recover อย่างเดียว
มีขัดใจไหมครับว่าเราเป็นคนกระฉับกระเฉงมาก่อน
ก็ต้องขัดใจก็ต้องให้รู้ว่าขัดใจ <laughs> เพราะว่า ไปตามสังขารนะ
ตอนนี้ต้องปรับชีวิตใหม่หมดเลยไหม
ปัจจุบันคือนอนเร็วขึ้นนอนเร็วขึ้น
อ่า
อย่างวันนี้พี่บ๊วยก็ถอดเข็มน้ำเกลือมาเลยไหมคะ
มาเลย
ใช่ก็คือถอดเข็มมาเพราะว่ารับปากกับพี่ยูชัยไว้แล้วแล้วก็มาในช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยครับ
อืม การป่วย
ในพี่บวยนะครับว่า
ต้องต้องพักจริงๆแล้วก็คือไม่คือเราอะตัวเราเองทำ production ตัวเองเนาะเราก็วาง sequence ได้ไหนพักได้เราก็พักเราก็วางไว้พักอย่างเงี้ยครับ
อย่างเรื่องงานอะไรเงี้ยค่ะพี่บ๊วยจะมีแบบเบาๆลงไหมหรือว่าจัดการชีวิตเกี่ยวกับงาน
โอ้ งานเนี่ยก็เราทำบริษัทด้วยเนาะแล้วเราก็คอยดูแลลูกน้องคอยเป็นห่วงคนอื่นทีเนี้ยมันก็ต้องคิดตลอดเวลาแต่ว่า เราจัดเวลานอนเร็วขึ้นก็คือช่วงเย็นช่วงหัวค่ำก็จะไม่คุยเรื่องงานละก็จะไม่ขอคุยเรื่องงานก็จะนอนเลย ปิดสัญญาณโทรศัพท์ ปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะไม่ได้ให้อย่างอื่นรบกวนการนอน
การการป่วยครั้งนี้เราเรียนรู้อะไรกับตัวเองบ้างคะพี่
เรียนรู้ว่าความตุยมันอยู่ใกล้ๆกันเราเท่านั้นเอง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเตือนว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรามันเหมือนแข็งแรงแต่พอจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้การันตีอะไรเลยครับ
ทำให้เราแบบเหมือนเข้าทำถึงธรรมะธัมโมต้องนั่งสมาธิต้องอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเข้า คลาสของพระอาจารย์ยิ่งช่วงนี้ตื่นเช้าทุกวันมา ประมาณสี่เดือนแล้วเข้าคลาสของพระอาจารย์ววชิรเมธีครับก็คือ Mindfulness Habit Class ที่แบบไปเรียนซูมคนหลายร้อยคนมาตื่นตีห้านั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์แล้วพระอาจารย์ก็เทศอะไรเงี้ยก็ซึ่งชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วได้เจอ แบบว่ามหัศจรรย์ของชีวิตอยู่แล้วแต่เผอิญว่าน่าจะเป็นสำหรับสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าการมาเป็นสิ้นปีเงี้ยเหมือนกับการล้างสิ่งไม่ดี <laughs> แล้วก็เริ่มต้น สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่ครับจะให้มองมุมไหนดีครับ ก็มองที่ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเคลียร์ของไม่ดีออกไปนะ สองห้าหกเจ็ด นี่เต็มที่เลย
ค่ะ
ปังปุริยุเลย มีมีครับ คือเพลินว่าที่พระอาจารย์ทราบผมไม่ได้ตั้งใจโพสต์เพลินว่าผมจะไปงานลอยกระทงซึ่งมีวันจันทร์ซ้อนจันทร์มีการอาบน้ำโบราณของพระสังฆราชแพรที่วัดสุทัศน์เราก็แบบว่าจะพา เอฟ ซี เราไปก็แจ้งชื่อเรียบร้อย ท่านก็ให้เลขามาถามจะมากี่คนบอกโอ้ผมไปไม่ได้แล้วครับผมอยู่โรงพยาบาลท่านก็เลยให้พระเลขามาเยี่ยมแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นกรุณาของของท่านเนาะก็เป็นการป่วยที่มีพระมาเยี่ยม เจ้าว่าถึงสองรูปด้วยกัน
ก็หลังจากนี้ต้องเช็คร่างกายแบบละเอียดเลยไหมคะ
ก็รักษาตัวเองคอยดูแลตัวเองเรื่อยๆเรื่องเรื่องอาการป่วยเงี้ยครับ
ป้องกันโรคอื่นๆเพื่อแบบเออจะได้สบายใจว่าเราต้อง
ดูไม่แน่ใจนะติดเชื้อในกระแสเลือดบางที บางทีคือถ้าร่างกายอ่อนแอก็เหมือนกับว่าคือติดเชื้อในกระแสเลือดทุกคนมีเชื้อโรคดีกับเชื้อโรคไม่ดีอยู่แล้วอ่ะให้รู้นะครับแต่ถ้าเกิดเชื้อโรคไม่ดีจะส่งผลก็ต่อเมื่อเราพักผ่อนน้อยเครียดเกิดภาวะแอนติบอดีอ่อนแอนั่นแหละครับ